สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่าย Zontes นะครับ กับข่าวที่อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เนื่องด้วยผมไปเจอในโซเชียลมานะครับว่าได้มีภาพหลุดนะครับ มีการนำรถรุ่น 368G มาทดสอบนะครับที่ประเทศไทย ซึ่งรูปที่ถูกถ่ายขึ้นมาเนี่ยนะครับ การันตีเลยว่าประเทศไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าป้ายทะเบียนนี่กรุงเทพมหานคร 904 นะครับ ซึ่งข่าวที่ออกมานะครับว่า Zontes 368G จะมาเปิดตัวขายบ้านเราในช่วงสิ้นปีนี้ก็เป็นอันว่าน่าจะ confirm 100% แล้วนะครับ เพราะว่าได้มีการนำรถมาทดสอบแล้วสำหรับใครที่กำลังมองอยู่หรือรอคอยอยู่เนี่ยก็นะฝันของคุณเป็นจริงแล้วนะครับ คุณจะได้ขับมันแน่ๆนะครับ สิ้นปีนี้ แต่ผมจะบอกนะครับสำหรับคนที่มองรุ่น 350D กับ 350E เนี่ยคุณก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ จะเป็นสกูตเตอร์ทรง adventure นะครับ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว เป็นบล็อกเครื่องยนต์ใหม่ อันนี้ผมแค่เดาเล่นๆนะครับ การที่ Zontes เอาเครื่องยนต์บล็อก 350cc เข้ามาก่อนรหัสตัวนี้นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยอาจจะยก 368 นะครับ 368cc ยัดเข้าไปในรุ่น D กับรุ่น E ด้วยก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นการที่ Zontes ส่งเครื่องยนต์บล็อก 350cc เข้ามานั้น อาจจะเป็นการชิมลางโยนหินถามทางหรืออะไรก็ตามนะครับ เพื่อลองตลาด แล้วถึงเวลาจริงๆ บริษัทมันต้องปรับเปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์ใหม่อะเนาะมันก็จะส่งรุ่นใหม่เข้ามาแทนนะครับ โดยเป็นรถยนต์โมเดลเดิมแต่ยัดเครื่องยนต์เข้าไปอ่ะผมเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกัน อย่าง Forza 300 Gen 2 แล้วกันออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ยัดเครื่องยนต์ 350cc เข้ามา ก็คงจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลย ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับ ใครที่กำลังมองค่าย Zontes อยู่เนี่ย ใจเย็นสักนิดนึงนะครับ รอดูการเปลี่ยนแปลงที่สิ้นปีนี้หน่อยนะครับนะ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมคาดเดาอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับนะแต่สำหรับผมผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเครื่องยนต์ของ Zontes เนี่ยน่าจะยกบล็อก 368cc เข้ามายัดในเครื่องยนต์รุ่นอื่นๆด้วย ออกก่อนก็เท่ก่อนนะครับ ใครออกทีหลังก็เท่ล่าสุดนะ ใครใจเย็นรอได้คุณก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่มันเป็น ข่าวล่ามาไวเนี่ยผมก็จะรีบมารายงานให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ และชอบรถมอเตอร์ไซค์ก็ รบกวนช่วยกดติดตามสักนิดนึงแล้วนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ